ค่ะผ้าไม่กองนะ อันนี้ผืนแรกนะคะเดี๋ยวหนูพาทำให้ดู เนี่ยไม่กองสวยด้วยนะคะ วิธีเย็บยังไงเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะคะ เป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะที่หนูเคยเรียงให้ดูนะคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มาดูนะคะว่าเวลาที่หนูเย็บเนี่ยจะกองไหมผ้ามันจะมากองกันตรงอันนี้ไหมนะคะ ผ้านี้ไม่ค่อยยืดเท่าหน้านี้นะคะผ้าหน้านี้จะยืดอันนี้ไม่ค่อยยืด ถ้าลองเย็บแล้วทำไม่หายแล้วลองคอมเมนต์บอกหนูได้นะคะเดี๋ยวหนูทำวิธีอื่นให้ดูอีก ถ้าท่านไหนที่ดูหนูอยู่เนาะก็ไปด้วยกันค่ะ ประคองผ้าไปด้วยกันแบบนี้ค่ะนี่ สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีทุกท่าน สวัสดี FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาเย็บผ้าให้ FC ดูนะคะ จะมาเย็บผ้าให้ FC ดูว่า มี FC ขอมานะคะ ให้เย็บผ้าให้ดูหน่อย เย็บผ้าไม่ให้กองนะคะ เย็บผ้าไม่ให้กอง เพราะว่า พี่ที่ถามเข้ามานะคะ ว่าเย็บให้ดูหน่อย เย็บผ้าไม่ให้กอง เพราะว่าเขาเย็บมาแล้วอ่ะมันจะมากองใช่ไหมคะ จะมากองแล้วก็มาค่ะเดี๋ยวหนูจะมาเย็บให้ดูนะ วิธีเย็บผ้าไม่ให้กองน่ะ ไม่ให้กองเขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้ผ้ามากองตรงที่เราเย็บนะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ดูเด้อ เป็นฮ้อนได้ยังไงเนาะทีนี้เนาะ นี่แหละค่ะอุปสรรคนะ มาค่ะ มีพี่ๆ FC ขอมานะคะ ให้เย็บผ้าให้ดูหน่อยไม่ให้กอง ไม่ให้ผ้ามากองตรงนี้นะคะ เราจะไม่ให้ผ้ามากองตรงนี้ เราก็ต้องนะคะเดี๋ยวหนูทำให้ดู ปักลงไปแล้วก็ ดันแบบนี้นะคะ ไม่กอง เอา เนี่ยค่ะ ไม่กองนะคะ นี่ ไม่กองนะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ผ้าไม่กองนะคะ นี่สวยนะคะ นี่นี่ น้ำหนักก็ 14-15 ผืนขึ้นนะคะ1 กิโลนะคะเนี่ยค่ะผ้าไม่กองนะ อันนี้ผืนแรกนะคะเดี๋ยวหนูพาทำให้ดู เนี่ยไม่กองสวยด้วยนะคะวิธีเย็บยังไงเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะคะ เราได้ผ้ามาเราก็คว่ำมันเลย คว่ำ แล้วเราก็ นะคะแล้วก็มือเราตรงนี้นะคะแล้วก็ดันไปพร้อมกับตอนที่เราเหยียบจักร นะคะ นี่ทำให้ดูเนาะว่าช้าๆแบบเนี้ย เนี่ยจ้าผ้าไม่กองนะคะนี่เป็นผ้าต่อนะคะผ้า2ชิ้นเพราะว่าไม่ถึงกันเราก็ต้องใช้2ชิ้นนะคะในการใช้2ชิ้นในการเรียงนะคะเนี่ยก็2ชิ้น ในการเรียงเพราะว่าผ้ามันไม่ถึง8นะ เราก็ต้อง ใช้2เราต้องใช้2แผ่นอันนี้ ผ้านี้ไม่ค่อยยืดเท่าหน้านี้นะคะผ้าหน้านี้จะยืดอันนี้ไม่ค่อยยืด เนี่ยจ้ะ ไม่กองนะคะผ้าไม่กองกันเนาะ เย็บออกมาได้สวยด้วยนะ สำหรับมือใหม่นะคะเนาะสำหรับท่านที่เป็นแล้วก็คงไม่ได้มาดูแล้วเนาะคลิปเนี้ยเนี่ยค่ะแบบนี้ไม่กองนะคะนี่ เห็นไหม ถ้ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราเวลาเราเย็บลงมาสวนขึ้น เราเย็บสวนมาแบบนี้เราก็กดลงมาหน่อย แต่ถ้าเกิดเราเย็บลงมาแบบนี้เราก็ไม่ต้องกดก็ได้ค่ะเราก็ดัน ผ้ามือเราต้องดันไปพร้อมกับผ้าด้วยนะถ้าเราปล่อยให้ผ้าไปอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าผ้ามันไม่ใช่ผ้าชิ้นใหญ่นะคะผ้ามันเป็นผ้าชิ้นเล็กเนาะผ้าชิ้นเล็กแล้วก็มีไส้อย่างเงี้ยเราก็ต้อง คอยประคองผ้าไปด้วยนะคะถ้าเราไม่ประคองนะเดี๋ยวหนูลองโอ้ไม่เย็บดีกว่าไม่เย็บแบบไม่ประคองเนาะ เย็บแบบประคองนี่แหละค่ะ ถ้าแบบไม่ประคองเราก็จะปล่อยไปแบบเนี้ยเหมือนผ้าชิ้นใหญ่อะมันจะไม่ได้นะคะเราก็ต้องมือเราสองข้างนะ ใหม่ๆเราอาจจะไม่เคยชินนะคะแต่เราทำไปบ่อยๆเราก็เคย ถ้าเราไม่ประคองอย่างนี้ผ้าเราไปไม่ได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าผ้าเราเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ข้างในเป็นไส้ผ้าเนาะ เนี่ยจ้ะเนี่ยจะเป็นผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ไม่กองกันนะคะ เดี๋ยวหนูเย็บให้ดูหลายๆผืนแน่แต่เป็นผ้าชิ้นนี้นะคะนี่เป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะที่หนูเคยเรียงให้ดูนะคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มาดูนะคะว่าเวลาที่หนูเย็บเนี่ยจะกองไหมผ้ามันจะมากองกันตรงอันนี้ไหมนะคะผ้ามันจะมากองกันตรงอันนี้ไหมนะคะเดี๋ยวหนูทำให้ดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวหนูจะคว่ำผ้านะคะโอเค เวลาหนูเย็บนะคะ ถ้าท่านไหนที่ดูหนูอยู่เนาะก็ไปด้วยกันค่ะ ประคองผ้าไปด้วยกันแบบนี้ค่ะนี่ ก็หมุน แล้วก็หมุน เนี่ยค่ะเวลาผ้าชิ้นต่อเงี้ยเราก็กดลงหน่อย ใช้สองมือเนาะใช้สองมือกดให้ดู เนี่ยค่ะไม่กองกันนะลองทำดูนะคะ สำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามาพี่ๆแม่ๆนี่แหละค่ะ FC ที่ถามเข้ามาว่าเวลาเย็บแล้วผ้ามันมากองกันตรงเนี้ยค่ะ พยายามค่ะพยายามเวลาเราเย็บแล้วดันไปพร้อมกับตอนที่เราเย็บนะคะเนี่ยนี่ค่ะสวย สวยนะคะ ผ้าชิ้นเล็กๆเองนะคะหนูเย็บให้ดูเลย ผ้า1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้นนะคะขนาดเย็บจน8ชิ้นก็ยังไม่กองกัน อันนี้มันไม่ใช่ผ้าชิ้นเดียวนะคะคือผ้าสีเดียวกันเฉยๆเนี่ยเป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ เย็บยังไงก็ไม่กองกันนะคะถ้าเย็บแบบที่หนูทำให้ดูเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้นค่ะเย็บยังไงก็ไม่กองกันนะคะแล้วก็ไม่แตกด้วยเนี่ยเห็นไหม นี่ ถ้าเย็บเหมือนที่หนูเย็บให้ดูนะคะว่าผ้าที่เรา พี่ๆที่ถามมาเนาะว่าผ้าที่เย็บอะทำไมมันถึงมากองกันเป็นเพราะแบบไหน ลองวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ลองเอาวิธีที่หนูเย็บเนี่ยไปทำดู หนูเย็บเนี่ยไม่กองนะเนาะเย็บให้ดู หนูว่าไม่ได้เก่งนะคะแต่หนูว่าอยากทำให้ดู เนี่ยอันนี้เป็นผ้าชิ้นเล็กเหมือนกันเนี่ยหนูเย็บให้ดูเวลาเราเย็บเนี่ยเราก็กดเราก็ดันไปพร้อมกับเท้าเราที่เราเหยียบแป้นนะคะ ดันไปพร้อมกับที่เราเหยียบแป้น เราต้องช่วยประคองไปด้วยนะคะลองดูเนาะ ถ้ามันแก้ไม่หายยังไงก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะคอมเมนต์คุยกับหนูได้ แบบนี้ นี่ก็ไม่กองกันนะสวยนะคะเป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นไม่ได้ใหญ่1 2 3 4อันนี้ก็4ชิ้น ฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็7ชิ้นค่ะเพราะว่าเป็นผ้าแนวเฉียงเนาะ อันนี้สีเขียวนี่เป็นผ้าแนวเฉียงนะคะเป็นผ้าแบบนี้มาเนี่ยเฉียงขึ้นมาแบบนี้ คล้ายๆสามเหลี่ยม ก็ไม่กองกันนะคะลองทำดูเนาะลองเอาวิธีที่หนูเย็บให้ดูเนี่ยไปทำดูนะคะหนูไม่ได้เก่งนะแต่ว่าหนูก็อยากทำให้ดูว่าลองทำวิธีที่หนูทำนะคะนี่เดี๋ยวหนูมาทำให้ดูอีกอันนี้ก็เป็นผ้าชิ้นเล็กเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม เวลาเราเย็บอ่ะเวลาเราขาเราเหยียบเราก็กดเรามือเราสองข้างหรืออาจบางท่านอาจจะใช้ข้างเดียวเนาะลองใช้สองข้างนะคะประคองไปแบบนี้นะคะ ประคองไปแบบนี้ค่ะ ถ้าลองเย็บแล้วทำไม่หายแล้วลองคอมเมนต์บอกหนูได้นะคะเดี๋ยวหนูทำวิธีอื่นให้ดูอีกหนูก็จะช่วยแก้ปัญหาให้นะคะช่วยแก้ปัญหาร่วมกันนั่นแหละเนาะ เนี่ยค่ะก็เป็นผ้าชิ้นเล็กเหมือนกันนะคะแต่ก็เย็บออกมาแล้วก็ไม่กองนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจเนี่ยค่ะเป็นผ้า ก็เป็นผ้าแบบเนี้ยแหละแต่ก็เรียงยากเหมือนกันนะคะ ก็สวยนะคะ ขยันเรียงเอา <laughs> ผ้าเราได้มาไม่สวยแล้วก็ต้องขยันเรียงเอานะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะคะถ้าพี่ที่ดูอาจจะใหม่เนาะน่าจะใหม่อะค่ะหนูก็ <laughs> เหมือนที่หนูเคยพูดหลายๆคลิปนั่นแหละว่าถ้าเกิดมาดูคลิปหนูเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ พี่ๆมือใหม่เนาะ นี่เราก็จะคว่ำ บางทีมีปัญหาตอนที่เราเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นผ้าชิ้นเล็ก เวลาเราเย็บเราก็มือเราสองข้างค่ะดันไปด้วยนะคะ ดันเข้าใกล้ๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่กินมือเราหรอก นี่ก็ไม่กองนะคะ ลองเอาวิธีนี้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าชิ้นที่เรียงยากเหมือนกันนะคะแต่ว่าหนูก็สามารถเรียงได้ เย็บออกมาได้เหมือนกันค่ะ ลองดูนะคะลองดูเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากอะแหละ ถามว่ามันยากมันก็ยากเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นผ้าชิ้นเล็กเหมือนกันนะคะเนี่ยวงรีมีชิ้นเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ก็อยากทำให้ดู นี่ค่ะลองตอนที่เราเย็บเนี่ยกดตรงนี้เราก็ไปพร้อมกันนะคะประคองผ้าเนาะ เอามือกดผ้าไว้เราก็ดันไปพร้อมกับตอนที่เราเย็บ ลองดูค่ะถ้าไม่หายยังไงก็คอมเมนต์บอกหนูได้นะคะ หนูทำให้ดูเนาะ ตอนที่สวนขึ้นมาแบบนี้เราก็กดผ้าหน่อยเพราะว่าผ้ามันชิ้นเล็กอะค่ะผ้ามันชิ้นเล็กแล้วก็คนละชิ้นกันมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เนี่ยหนูก็เย็บออกมาได้นะคะเวลาเราเย็บส่วนขึ้นมาแบบนี้ เราก็เอามือสองข้างเราอะเอามือสองข้างเรากดลงไป มันจะได้ไม่ยับอันนี้ก็นิดเดียวนะคะไม่เป็นไร สำหรับท่านไหนที่สนใจผ้าวนก็สามารถทักแชทได้นะคะคุยได้ใน Messenger นะคะ แพลตฟอร์มสีฟ้า ชื่อก็น้องแพรวค่ะนะคะ น้องแพรวค่ะ search ก็ขึ้นเลยค่ะ อันนี้ได้หมด จากนี้ก็สวยใหญ่ๆเลยเนาะแบบนี้ก็สวยใหญ่ๆ ที่แบบ ไม่มีวันหมดอะนะ ถ้ามือใหม่นะคะ ลองใส่เข้าไปดังแก๊กถึงจะใช้ได้นะคะ นี่ต้องดังแก๊กแบบนี้นะคะ ตรงร่อง เนี่ยค่ะ เวลาเราเย็บเนี่ยกดไปตรงนี้ด้วย หนูก็ลองผิดลองถูก ในเมื่อเราเป็นผ้าเศษผ้าชิ้นเล็กๆกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่กองกันนะคะ เนี่ยไม่กองนะ ต้องลองเอาวิธีที่หนูทำไปใช้ดูนะคะ ผ้าไม่กองกันนะ ปกติถ้าเราไม่ประคองมาด้วยผ้าเราจะกองใช่ไหม <laughs> เวลาเราเย็บไปผ้าเราจะมากองตรงนี้กองใหญ่ๆใช่ไหมคะ ลองเอาวิธีที่หนูแนะนำไปใช้ดูนะคะ เผื่อได้ผลเนาะ ถ้าไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงลองคอมเมนต์บอกได้นะ เราต้องประคองไปด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าหนูประคองแล้วจะเย็บง่ายมากๆเลยค่ะ สวย เป็นผ้าชิ้นเล็กๆ เป็นผ้าชิ้นไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็นั่งขยันนั่งเรียงเอา เราถึงจะได้งานจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่อันนี้ก็ไม่กองกันนะคะ นี่ออกมาก็สวยๆจ้ะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูเพราะหนูอะอยากแนะนำแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ ต้องคอยประคองค่ะ ผ้าเราจะไม่กองกันนะ เวลาเราเย็บนี่แหละ เราก็เย็บตามไปอย่างนี้เลย มือเรานั่นแหละค่ะ ประคองผ้าไปด้วยกัน ไม่งั้นผ้าเราจะกองกันเหมือนที่พี่ที่คอมเมนต์ถามนั่นแหละ ลองดูนะคะ ลองดู เย็บผ้ายังไงไม่ให้กองนะคะ ไม่ให้ผ้าที่เราเรียงมาเนี่ยกองกันอะกองตรงเนี้ย น่าจะใช่นะเท่าที่หนูเข้าใจ ไม่ให้ผ้ามันมากอง เนี่ยลองเอาวิธีที่หนูทำไปใช้ดูนะคะเนี่ยเวลาเราเย็บลงไปก็กดลง อันนี้ไม่ได้ทำให้ดูแค่ชิ้นเดียวนะคะลองทำให้ดูหลายชิ้นเลย เนี่ย เพราะผ้าเราเป็นผ้าชิ้นเล็กนะคะเราต้องเอาใจใส่หน่อย <laughs> แบบนี้ค่ะเนี่ยผ้าชิ้นเล็กนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้นนะจ๊ะเนี่ยก็ไม่กองกัน อาจจะเป็นใส่ไส้เหรอใส่ไส้เราก็ต้องใส่ให้มันแบบให้มันพอดีกันนั่นแหละค่ะ มันก็มีเนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าการใส่ไส้ก็อาจจะมีผลนะอันนี้นี่ผ้านี้ยิ่งยากมากเลย เดี๋ยวหนูเย็บให้ดู อันนี้ก็ไม่กองนะเดี๋ยวลองดูนะคะ นี่เป็นผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็ไม่กองนะนี่ค่ะเอาไปลองทำได้นะคะ นี่สวยค่ะลองเอาไปทำดู วิธีนี้อาจจะใช้ได้นะคะอาจจะใช้ได้เนาะลองทำดูถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะคอมเมนต์บอกหนูหน่อยว่าวิธีที่หนูทำให้ดูเนี่ยใช้ได้ไหมเพราะเวลาที่เราเย็บเนี่ยผ้าเราชิ้นเล็กเนี่ยเราต้องคอยดันไปด้วยค่ะคอยดันไปด้วยผ้าเราจะได้ไม่กองกันนะคะออกมาได้สวยค่ะ ออกมาได้สวยมากๆนี่ เนี่ยค่ะที่หนูเย็บให้ดูเมื่อกี้แป๊บเดียว แป๊บเดียวนู่นอันนั้นผ้าข้างหลังนู่นยังไม่ได้แพ็คเลย เวลาเย็บไม่ยากหรอกค่ะมันจะยากตอนที่เราไม่ค่อยเข้าใจ ทรงแนวผ้าเนี่ยเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ผืนค่ะ15ผืน 15ผืนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้1โลไหม15ผืนค่ะนี่15ผืน15ผืน1กิโลนะคะ1กิโลนิดๆมองอย่างนี้มองอย่างนี้มองตรงๆนะคะ 15 ผืน ลองวิธีที่หนูทำให้ดูไปใช้ได้นะคะ เนาะนี่ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากนั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่ค่อยเข้าใจเนาะ แต่หนูอยากให้ทำความเข้าใจกับตอนที่หน้าผ้าที่เราเย็บนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าผ้าที่เราเย็บเนี่ย ถ้าเป็นผ้าที่เรามันค่อนข้างที่จะยืดเยอะ เราเอาไว้ข้างบนแล้วก็ยืดน้อยๆเอาไว้ข้างล่างเนี่ย เพราะว่าแต่บางครั้งอะผ้าแต่ละตัวมันอาจจะยืดไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับตัวหนูนะคะ สำหรับตัวหนูเนาะ เนี่ย เป็นผ้าชิ้นไม่ได้แบบง่ายนะคะ แต่ว่าหนูก็มานั่งเรียงเอา เหมือนแต่ละคลิปที่เคยทำให้ดูนั่นแหละค่ะ ก็ไม่กองกันนะคะ เป็นผ้าชิ้นเล็กด้วยนี่ อันนี้ไม่กองกัน ลองเอาไปทำได้นะคะ วิธีนี้ลองเอาไปทำได้ เพราะว่ามันไม่กองกัน ถ้าเห็นว่าคลิปหนูมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ เผื่อดูนั่นอันนี้ค่ะ เนี่ยผ้ายิ่งชิ้นนี้ยิ่งชิ้นเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่าก็เย็บออกมาก็ไม่กองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นนะคะ แต่ก็ไม่กองกันเนาะ เนี่ยผ้าแต่ละตัวของหนูก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เป็นผ้ายากน่ายากมากๆเลย ดูแนวผ้า นี่ ดูแนวผ้า เนี่ยก็ผ้าหลายชิ้นนะคะ ก็มานั่งเรียงเอา แต่ก็เย็บออกมาก็ไม่กอง ลองดูค่ะ ลองดู ลองปรับเปลี่ยน ลองทำดูเนาะ หนูก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าหนูก็อยากทำให้ดูเนาะ หนูว่าไม่ได้เก่งเลย แต่หนูก็นี่แหละ ความที่ว่าหนูก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆค่ะ ลองทำไปเรื่อยๆเนี่ย ผ้านี่เขาไม่ได้ตัดมาให้เรานะคะ เราต้องซื้อเศษผ้า แล้วก็มานั่งเรียง นั่งตัด นั่งคัดแยกเอง เนี่ย ยิ่งอันเนี้ยเป็นผ้าเนี้ยชิ้นเล็กมากเลยค่ะ เนี่ย ไม่รู้ก็กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้น แต่หนูเย็บออกมาก็ผ้าก็สวยอยู่นะคะ ขอแค่เราเข้าใจวิธีเย็บแล้วก็นั่งเรียงนั่นแหละค่ะ เพราะว่าผ้าแต่ละตัวเนาะ ผ้าตัวนี้ก็ยากเหมือนกันเนี่ยดู ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าลองเอาไปใช้ได้ค่ะ ลองไปทำดูเนาะ หนูก็แนะนำได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอก คอมเมนต์ถามหนูได้นะคะ คอมเมนต์คุยกับหนูได้ค่ะ คอมเมนต์คุยกันว่าผ้าแบบนี้ทำยังไง ผ้าแบบนี้อะไรทำยังไง หนูเป็นคนคุยง่ายๆค่ะ คุยได้หมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปหนูมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดเนาะ วิธีเย็บผ้าไม่ให้กอง วิธีเย็บผ้าไม่ให้กองนะคะ ไม่ให้ผ้ามากองเนาะ วิธีเย็บผ้าไม่ให้มากองทำยังไง ลองไปปรับใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ